มันคือการที่ทั้งสองทีมนะครับเจอกันในปลายฤดูกาล 2015-2016 สเปอร์ครับต้องชนะเชลซีเท่านั้นครับในเกมนั้น เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ในการลุ้นแชมป์ให้ได้จนจบฤดูกาลครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีนั้นเนี่ยสเปอร์เองก็ฟอร์มแรงและก็เบียดลุ้นแชมป์กันกับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงช่วงปลายฤดูกาลครับส่วนเชลซีในปีนั้นต้องบอกว่าผลงานแผ่วจบอยู่กลางตารางครับอันดับที่ 10 ครับไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว ในเกมนั้นครับครึ่งแรกสเปอร์นำเชลซีอยู่ 2-0 ครับใครๆก็บอกว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะชนะเชลซีสบายครับแต่ว่าครึ่งหลังนี่เลยครับมันมีดราม่าเกิดขึ้นครับเพราะเชลซีสามารถตีเสมอได้สำเร็จครับจากประตูของแกรี่เคฮิลและประตูสุดสวยจากเอเดนอาซาตัวแสบของเชลซีอย่างที่บอกครับใครได้ดูเกมนั้นเนี่ยน่าจะจำได้ไม่ลืมครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เดือดสุดๆปะทะกันหนักทั้งเกมแข่งบอลอย่างกับสนามรบครับมีการแจกใบเหลืองไปถึง12ใบโดยทางฝั่งสเปอร์ครับได้ไปถึง9ใบซึ่งเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกเลยแหละครับนักเตะทั้ง2ทีมเนี่ยฟิวขาดโดยเฉพาะนักเตะของสเปอร์ครับควบคุมอารมณ์กันไม่อยู่ในเกมสุดท้ายครับทั้ง2ทีมก็โดน FA ลงโทษนะครับโทษฐานควบคุมนักเตะไม่อยู่นั่นเองครับและก็โดนปรับเงินกันไปรวมไปถึงนักเตะอย่างมูซ่าเดมเบเล่ของสเปอร์ก็โดนแบนไปด้วยครับในข้อหาก่อความรุนแรงในสนามนั่นเองครับและสุดท้ายครับผลเสมอในเกมนั้นนะครับมันก็เลยทำให้สเปอร์เนี่ยฟอร์มสะดุดหมดลุ้นแชมป์และก็หลุดลงมาอยู่อันดับที่3ครับโดนอาร์เซนอลแซงขึ้นไปอยู่อันดับ2และเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนั้นและที่เจ็บแสบที่สุดนั่นก็คือเชสฟาเบกาสนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเจ็บแสบนะครับว่าเขายอมให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ดีกว่าที่จะยอมให้สเปอร์เป็นแชมป์ลีกนั่นเองครับ